สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็นี่ค่ะ เรามาดูไก่กันค่ะ ไก่ข้างบ้านนะคะ ที่เขาเลี้ยงไว้นะคะ ไว้กินไข่นะคะ ก็หนึ่งสองสามสี่น่าจะหกตัวอีกสองตัวไม่รู้ไปไหน อันนี้ข้างหน้าก็จะเป็นต้นลูกแพรนะคะ ที่กำลังออกดอกเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน ข้างบ้านเขาเลี้ยงไก่ไว้นะคะสำหรับกินไข่นะคะ อันนี้ก็เป็นการถ่ายจากระเบียงบ้านของปุยก็มุมเดิมๆค่ะเพื่อนๆไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มาชมไก่ชมต้นลูกแพรนะคะ ข้างหน้านี่สองต้นนี้ก็จะเป็นต้นลูกพรุนนะคะ ส่วนที่อยู่ใกล้ๆฟืนนั่นก็จะเป็นต้นแอปเปิลนะคะทุกคน ส่วนบ้านปุยก็จะอยู่นี่ค่ะ ยังไม่มีอะไรนะคะ นั่นค่ะ ปุยวันนี้ก็ได้มีโอกาสเอา นี่ค่ะ ต้นลูกแพรกำลังออกดอกมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ไก่ของที่นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็มองไปนะมองทะลุไปก็จะเห็นเป็นไก่นะคะ ก็จะได้ยินเสียงเครื่องบินด้วยนะคะ เพราะบ้านปุยติดสนไม่ใช่ติดสนามใกล้สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตนะคะทุกคน นี่ค่ะ วันนี้ก็เอาบรรยากาศยามเช้าๆของเยอรมันนะคะ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ มาให้ชมกันลูกว่าต้นลูกแพรกำลังออกดอกนะคะ แล้วก็ลูกพรุนก็กำลังออกดอกนะคะ ก็เป็นต้นข้างหน้านี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นของข้างบ้านนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ